เจริญพร วันนี้มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่า แมวเปอร์เชียที่ครอบครัวเรารักมากเพิ่งเสียชีวิตไป เราทำบุญให้ด้วยการตักบาตรทำสังฆทานอุทิศบุญให้ เขาจะได้รับบุญหรือเปล่าคะ และหากเรานำอาหารที่แมวชอบกินถวายเป็นสังฆทาน และแบ่งอาหารนั้นไปทำทานให้กับแมวจรจัดตามวัดทำถูกไหมคะ และเมื่อเราทำบุญให้อย่างสม่ำเสมอ หากแมวตัวนี้ไปเกิดแล้วเขาจะยังได้รับบุญนี้หรือไม่คะ ขอพระอาจารย์เมตตาด้วยค่ะ คุณโยม คุณโยมทำถูกวิธีแล้วนะ เมื่อคิดถึงเขาเนี่ย แทนที่จะเศร้าโศกใช้การทำบุญแล้วอุทิศส่วนกุศลไปให้ถูกต้องดีมากๆเลย ถามว่าเขาได้รับไหม ถ้าเกิดแมวตัวนั้นเนี่ยเขาไปเกิดได้กายหยาบ เช่นว่าไปเกิดเป็นสัตว์อื่น หรือไปเกิดเป็นมนุษย์ก็ตามเนี่ย บุญยังไม่ถึงเขาจะไปรออยู่ก่อนแต่ถ้าเกิดเขาเกิดอยู่ในภาวะที่รับบุญได้ เช่นไปเป็นเปรต หรือว่าเป็นกายสัมภเวสีลอยๆอยู่ หรือเป็นเทวดาทุกชั้นฟ้าเลย หรือแม้ตกนรกแต่ว่าขุมบริวาร เช่นอยู่ในยมโลกเป็นต้น อย่างนี้เขาก็จะรับบุญได้ ถ้าไปตกนรกขุมลึกๆ ก็รับบุญไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าบุญก็จะไปรอ เมื่อไหร่พ้นจากสภาวะที่รับบุญไม่ได้ มาอยู่ในสภาวะที่รับบุญได้ บุญนั้นก็จะถึงเขาเพราะฉะนั้นทำไปเถอะ ถูกต้องตามหลักวิชาแล้ว เจริญพร